ได้แล้วค่ะ
โห น่ากินมากเลยนะครับ
ทานให้อร่อยนะคะ
พลอย นี่แกรับเย็บป้าสกปรกเข้ามาเหรอ
พลอยต้องรับลูกค้าทุกคนอยู่แล้วค่ะ
นั่นนี่อย่าบอกนะ ว่าสั่งแค่ข้าวเปล่ากับไข่ดาวอะ
ใช่ค่ะ ป้าเขาบอกว่ามีเงินแค่สิบห้าบาท ขอเมนูอะไรก็ได้ในราคาเท่านี้
ร้านฉันไม่มีเมนูข้าวไข่ดาวนะ หรือถ้าจะคิดอะต้องยี่สิบบาทขึ้นไป
งั้นเดี๋ยวของป้าพลอยจ่ายให้ก็ได้ค่ะ
นี่แกไม่เจียมตัวเลยนะ ทีหลังอะอย่าให้คนแบบนี้เข้ามาอีก คนอื่นเขาเห็นแล้วไม่กล้าเข้า
เออคิดตังค์ด้วยนะครับ
ค่ะ
ไม่ต้องทอนนะครับ ที่เหลือเป็นทิป
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวฉันออกไปข้างนอกก่อนนะ ดูร้านด้วย
ค่ะ ทานไม่อิ่มใช่ไหมคะ นี่ค่ะ หนูทำมาให้ใหม่
ให้ป้าเหรอลูก ป้าไม่มีเงินนะ
หนูทำจานนี้ให้ฟรีค่ะ คุณป้าทานได้เลยนะคะ
ขอบใจนะลูก
นี่เห็นอะไรอะลูกค้าลืมไว้เหรอ
ป้าคนเมื่อกี้ให้มาค่ะ บอกว่าเป็นหินนำโชค
อย่าบอกนะว่าแกถูกเขาหลอกขายมาพลอย
เออไม่ มันไม่แพงเท่าไหร่ค่ะ ช่วยป้าเขาซื้อมาสงสารเขา
ฉันเข้าใจคนโง่ๆอย่างแกถูกหลอกขายก็ไม่แปลกหรอก
ป้าเขาบอกว่าเป็นหินนำโชคค่ะแม่
แล้วลูกซื้อมาเหรอ สงสารเขาอีกแล้วสิ
ไม่ใช่ค่ะ ป้าเขาให้มา อิ่มไหมคะป้า เอาเพิ่มอีกไหม
อิ่มมากแล้วจ้ะ ขอบใจหนูมากนะที่เมตตาป้า
ไม่เป็นไรค่ะ ลูกค้าที่มาร้านหนูอยากให้เขากินแล้วอิ่มกลับไปทุกคน
หนูเป็นคนดีจริงๆ ป้าไม่มีอะไรจะให้หนูนอกจากหินก้อนนี้ มันเป็นหินนำโชค ใครได้ไปแล้วจะโชคดี ป้าให้หนูนะ
เออไม่เป็นไรค่ะ ป้าเก็บไว้เลยค่ะ
ป้าไม่ได้เอามาขาย ป้ายกให้หนู หินเนี่ยคู่ควรกับคนดีๆ
ขอบคุณนะคะ
ขอให้เรื่องดีๆเกิดขึ้นกับหนูนะ
ขอบคุณค่ะ พลอยบอกคุณฟ้าว่าพลอยซื้อ พลอยไม่อยากให้เขาว่าว่าเอาข้าวให้ป้ากินฟรี แต่ค่าอาหารพลอยจ่ายเองนะแม่
การที่เขาส่งต่อมาให้พลอย ต่อไปเขาอาจจะไม่มีโชคเหมือนที่เจอพลอยวันนี้ก็ได้นะลูก
พลอยไม่เชื่อหรอก แต่รับไว้เพราะไม่อยากให้ป้าเขาเสียน้ำใจอะค่ะ
ก็ไม่แน่นะลูก ถึงมันจะเป็นหินธรรมดา แต่แม่ก็อยากให้มันเป็นหินนำโชคจริงๆ เพราะแม่ก็อยากให้ชีวิตของเรามันดีขึ้นสักที
งั้นพลอยจะพกติดตัวไว้ตลอด ถ้าเราเชื่อว่ามันนำโชค มันก็จะนำโชคให้เราจริงๆ
นี่ครับ ไม่ต้องทอนนะ
ค่าอาหารทั้งหมดแค่ร้อยเดียวเองนะคะ
พี่นะเห็นน้องตั้งใจทำงาน มาทีไรก็ขยันไม่หยุดเลย เอาไปเถอะนะ พี่ให้ทิป
ขอบคุณมากนะคะ นี่เป็นทิปที่เยอะที่สุดที่หนูเคยได้มาเลยค่ะ
ไว้พี่จะมาใหม่นะครับ
นี่แกจะเก็บไว้คนเดียวเหรอ มันต้องเป็นทิปรวมสิ
แต่ลูกค้าเขาบอกว่า
แกเป็นเจ้าของร้านนี้เหรอ สวัสดีค่ะ วันนี้รับเหมือนเดิมใช่ไหมคะคุณไอซ์
ครับเหมือนเดิม
เป็นกะเพราทะเลไข่ดาวไม่สุกนะคะ วันนี้ฟ้าจะเพิ่มให้เป็นพิเศษเลย
โหขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับพลอย
รู้จักชื่อฉันด้วยเหรอคะ
ผมเห็นเจ้าของร้านเขาเรียกชื่อคุณอะ แล้วไม่อยากทำความรู้จักกับผมบ้างหรอที่ผมมาที่เนี่ยเพราะอยากรู้จักกับคุณนะ
ฉันขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
พรุ่งนี้รวยครับ ลอตเตอรี่ไหมครับ นี่ครับ เอาไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ช่วงนี้ฉันไม่ค่อยมีโชคเท่าไหร่
ครับ น้องครับ อันนี้ของน้องหรือเปล่าครับ
เมื่อกี้ฉันเอาใส่กระเป๋าไว้แล้วนี่ ขอบคุณค่ะ
ครับ
พี่คะ เดี๋ยวค่ะ
ทำเป็นเล่นหูเล่นตากับลูกค้าหลายรอบแล้วนะแก
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะคุณฟ้า
ฉันเห็นนะว่าแกไปอ่อยเขาอะ แกอย่าใฝ่สูงนักเลย นั่นอะ ระดับเจ้าของร้านทองเขาไม่ใฝ่ต่ำเอาเด็กเสิร์ฟอย่างแกหรอก
พลอยไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นนะคะพลอยก็แค่ทำหน้าที่ของตัวเอง
ทำเป็นมักใหญ่ใฝ่สูง แกมันก็แค่หมามองเครื่องบินเท่านั้นแหละ หน้าตาก็บ้านๆการศึกษาก็ไม่มี แถมยังจนอีก อย่างแก ถ้าจะรวยได้ ก็ต้องถูกหวยเท่านั้นแหละ เฮ้ย วันนี้หวยออกนี่หว่า เฮ้ยรางวัลที่หนึ่งจะออกแล้ว
รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก
ไม่ถูกสักงวด แล้วยืนบื้อทำไมอ่ะไม่ไปทำงานหรือไง เอ๊ะอินนี่
คุณฟ้าคะ พลอยขอลาออก
เป็นบ้าอะไรของแก
พลอยถือว่าพลอยแจ้งคุณฟ้าแล้วพลอยจะทำงานให้อีกหนึ่งเดือนแล้วขอลาออกค่ะ
ถ้าแกจะออกอะนะก็ออกไปเลยไม่ต้องรอเดือนหน้าหรอก
คุณฟ้าจะเอาแบบนั้นเหรอคะ
เอออยากมากวนดีนะฉันไล่แกออก แล้วอย่ามาแบกหน้าขอทำงานอ่ะฉันไม่รับน้ำหน้าอย่างแกจะไปไหนได้พลอย
ค่ะ คุณฟ้าไล่พลอยออกแล้วนะคะ งั้นพลอยลาค่ะ
งั้นเงินเดือนเดือนนี้ไม่ต้องเอาเนาะฉันไม่ให้
ค่ะ
ประสาทหรือไง โอ้ย
งั้นวันนี้ตอนเย็นผมไปรับที่บริษัทนะ
ได้ค่ะ ตอนเย็นไปกินข้าวด้วยกันไหมพลอยว่าจะพาแม่ไปหาอะไรกินอ่ะ
ได้เลยครับ
ขอบคุณไอนะ ที่ช่วยพลอยหางานแถมยังเป็นธุระเรื่องเรียนให้อีก
ที่จริงอ่ะพลอยเรียนให้จบก็พอมั้งไม่เห็นต้องทำงานเลยถูกรางวัลที่หนึ่งเงินเยอะขนาดเนี้ย
พลอยให้แม่หยุดทำงานคนเดียวก็พอค่ะ
ครับงั้นไปกันเถอะ
ทำไมนางพลอยมันโชคดีจังวะทำบุญด้วยอะไรเนี่ย
เจ๊จ๋า วันนี้ฉันหิวมากเลยอ่ะ ยังไม่ได้กินอะไรมาเลย
ร้านฉันไม่ใช่โรงทานนะไปหากินที่อื่นไป
นะ ฉันขอกินของเหลือในนั้นก็ได้ ฉันหิวมากเลย
ไม่ให้กินออกไปเลยนะสกปรกไม่มีเงินก็ไม่ต้องกิน
ฉัน ฉันน่ะไม่มีเงินหรอกนะ เอาของพวกนี้แลกแทนได้ไหม
นี่หินอะไรอ่ะลูกค้าลืมไว้หรอ
ป้าคนเมื่อกี้ให้มาค่ะ บอกว่าเป็นหินนำโชค
อิ่มได้แล้วมั้งกินไปตั้งหลายจานแล้วอ่ะ
เออ อิ่มแล้วจ้ะ
แล้วจะเอามาแลกได้ยังอ่ะหินนั่นอ่ะนำโชคใช่ปะ แล้วก้อนไหนอะที่นำโชค ของจริงใช่ไหมเนี่ย
ที่จริงหินพวกนี้มันไม่ได้นำโชคหรอกจ้ะ
อ้าว นี่หลอกกินฟรีเหรอ
เพราะว่าก้อนที่นำโชคจริงๆ ฉันอยากเก็บไว้ พอจะได้โชคดี อันเนี้ยมันวิเศษมาก ฉันให้ไม่ได้หรอก
ตกลงมีหรือไม่มี ถ้ามาหลอกกันอะฉันแจ้งตำรวจนะ
ก็ในกองนั้นน่ะ มันไม่ใช่ของแท้ ของแท้จริงๆมันคือก้อนนี้ ชีวิตฉันน่ะตกต่ำมานาน ก็ได้หินวิเศษก้อนนี้แหละ ที่ช่วยให้ฉันรอด
แต่ถ้ามันนำโชคจริง ทำไมเธออยู่ในสภาพแบบนี้อะ
ก็หินก้อนเนี้ย มันจะช่วยเฉพาะคนที่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุข แต่ฉันเผลอเอาไปใช้ในทางที่ผิด ฉันเอาไปใช้เล่นการพนัน ตอนนี้มันก็เลยช่วยให้ฉันน่ะมีคนให้ข้าวกินไปวันๆ
แล้วที่เธอเอาไปใช้กับการพนันอะโชคดีไหม
โชคดีสิ ได้มาเป็นล้านๆเลยนะ ก็นั่นแหละ ใช้ในทางที่ผิด ประกอบกับโลภมาก เงินเป็นล้านอ่ะ ใช้ไม่กี่ปีก็หมด ไม่เหลือสักบาทเลย แต่หินก้อนเนี้ยก็ยังดีนะ ที่ช่วยให้ฉันมาเจอคนใจดีแบบเจ๊
งั้นก็เอาหินมาให้ฉันสิ ฉันช่วยเธอแล้ว เอาหินมาแลกกัน
ถ้าฉันให้เจ๊ไป ก็ไม่มีอะไรนำโชคให้ฉันแล้วละสิ ฉันให้ไม่ได้หรอก
งั้นขายก็ได้ อยากได้เท่าไหร่ สองพันพอไหม
ฉันเอาแค่นี้พอ
พันเดียว
หมื่นหนึ่ง
ไม่ถูกแล้วก็ไม่เฉียดเลยสักใบ มันหลอกขายหรือเปล่าวะ หรือว่ามันจะนำโชคเรื่องอื่น สวัสดีค่ะคุณไอซ์
สวัสดีครับคุณฟ้า มารับข้าวที่โทรสั่งไว้ครับ
อ่ะนี่ค่ะ
นี่ครับ
ทำไมไม่ได้ผลวะ โอ้ย ถูกหลอกปะวะเนี่ย
เดี๋ยวผมไปเช็คบิลให้นะครับ
ไอเขาน่ารักจังเลยนะไม่ถือตัวด้วย
ใช่ค่ะพลอยรู้สึกโชคดีที่ได้เจอไอซ์
เออนี่แม่เห็นข่าวในทีวีตาลุงที่ไหนก็ไม่รู้ถูกจับเอาหินไปหลอกขายคนไปทั่ว
แต่พลอยคิดว่าหินที่เราได้มาเป็นของจริงค่ะ ชีวิตเราถึงได้ดีขนาดนี้
แม่ก็ดีใจนะที่ตอนนี้เราไม่ลำบากกันแล้ว
พลอยอยากเจอป้าเขามากเลยค่ะ ไม่รู้ว่าเขาไปลำบากอยู่ที่ไหนหรือเปล่า อยากช่วยเขา
แต่แม่เชื่อนะคนดีอยู่ที่ไหนก็ต้องมีคนช่วยเหลือจ้ะ
เรียบร้อยแล้วครับ
ขอบใจนะลูกที่ให้ป้าเข้าร้าน หนูช่างเป็นคนที่มีจิตใจดีจริงๆ ป้าไม่มีอะไรจะให้นอกจากหินก้อนนี้ ขอให้โชคดีเกิดขึ้นแก่หนูนะลูก